เปิดตัวสมาชิกใหม่ บุ๋มปนัดดา คลอดลูกชายแล้วจ้า สิ้นสุดการรอคอย หลังจากที่พิธีกรมากความสามารถตัวแม่ของวงการบันเทิง อย่างบุ๋มปนัดดาวงศ์ผู้ดี ออกมาประกาศข่าวดีว่ากำลังตั้งท้อง 9 เดือน ที่แต่งงานแบบเงียบๆมา 2 ปีกับก๊อตอาทิตย์สามี มีกำหนดผ่าคลอดในวันนี้ 22 พฤศจิกายน 2565 ล่าสุดแม่บุ๋มให้กำเนิดลูกคนที่ 2 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยแจ้งข่าวผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวระบุข้อความว่า คลอดเวลา 11:11 น.น้ำหนักตัว 2,920 กรัม และอัปเดตต่อว่าตอนนี้แม่บุ๋มกำลังพักผ่อนอยู่ เดี๋ยวจะอัปเดตน้องให้ได้ชมกันนะคะ แต่รอก่อนว่าแม่บุ๋มจะสะดวกและยินยอมให้เผยแพร่ไหม อดใจรอกันอีกนิด ด้วยหลังจากคลอดลูกชายในวันนี้เรียบร้อย บุ๋มปนัดดาได้นัดสื่อมวลชนเพื่อแถลงข่าวในวันพุธที่ 23 พฤศจิกายนนี้ ที่โรงพยาบาลปิยเวช ท่ามกลางแฟนคลับแห่แสดงความยินดีเป็นจำนวนมาก ทางทีมข่าวขอแสดงความยินดีกับคุณแม่บุ๋มด้วยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ